ปิดท้ายให้คุณอุ๋มแนะนำภาพรวมในช่วงนี้หน่อยว่ามันมีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมแล้วก็อาจจะแบบเสริมสิริมงคลต้องไปทำบุญที่ไหนช่วงใกล้ๆ
เออ อยากเฮงด้วย
ค่ะ
ปีใหม่
มีเลขไหม <chuckles>
ในเชื่อว่าสิ้นปีนี้ใช่ไหมทุกคนก็คงจะอยากไปเที่ยว
เออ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 
ใช
ค่ะ
อยาก่ไปเจออะไรใหม่ๆใช่ไหมคะแต่ว่าก็พยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่แออัดแบบว่าคนแบบไหลชนไหลอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปหลีก
อืม
อืม
เลี่ยงเลยนะ
เล็ก
มันอาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นโดยที่เราแบบคาดไม่ถึง
ๆปีที่แล้วไงที่เกาหลีไง
อืม
ใช่ใช่
งานฮาโลวีนปีที่แล้ว
อืม
ใช่ใช่ต้องระวังต้องระวังในประเทศไทยก็ต้องระวังแล้วค่ะเพราะว่าภัยพิบัติหลายๆอย่างเนี่ยเราผ่านมาแล้วเราผ่านพ้นเราโดนแรงกระแทกน้อยมากเพราะฉะนั้นมันจะไปออกเรื่องนี้แหละ
ไง เออ ครับ อืม
มันจะไปออกเรื่องนี้แล้วต้องระวังมากๆนะคะส่วนการปฏิบัติตัวของสิ้นปีนี้อุ๋มแนะนำว่าใครที่หยุดการสวดมนต์ไป กลับมาค่ะ
อา
กลับมา
อืม
อย่ารอให้ชีวิตเราแย่ก่อนแล้วค่อยสวดมนต์แต่จงสวดมนต์เหมือนกับวันที่ชีวิตเราไม่โอเคอ่ะ
อืม เออ
อืม
เนาะดีกว่าแล้วก็จะได้มีสติเนาะ
ไม่ต้อง ครับ ใช่เหมือนพูดกับผมนะ
มีสตินิดนึงใช่
เออ หยุดสวดไปนานแล้วเธอเนี่ย
เราจะได้แบบเนาะทำเถอะทำเถอะ
เอออืม
และอย่างสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
อยากจะฝากสถานที่ดีๆสำหรับใครที่ตอนนี้ดวงมันจะกำลังเปลี่ยนละราหูเพิ่งออกมา 17
อา
อืม
ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
แล้วตอนนี้ไถ่สวยเอี๊ยะกำลังจะเปลี่ยนด้วยเข้าปี
อืม
อืม
มังกร
ครับ
อืม
ปีชง4ปีหน้าต้องเต็มตัวระวังเลยนะคะปีจอปีมะโรง
ค่ะ
ปีฉลูแล้วปีมะเมีย
อืม
อืม
ทั้ง4ปีมะแม่ทั้ง 4ปีนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยในเรื่องของ
มาแม่
อารมณ์
อา
อ๋อ
จะรุนแรงกว่าปกติเพราะว่ามังกรปีหน้าเป็นมังกรที่แบบว่าไฟลุกนิดนึง
อ
เหรอื
แบบว่าเขาจะร้อนแรง
ม
อุ๊ยต้องระวังนะเนี่ย
อืม
เรา
ที่บ้านมีอะไรนะมะแม
ต้อง เขาจะมันจะมีเรื่องให้แบบกระทบกระทั่งกันนิดนึงแบบนะ
อืม
อืม
ก็ให้มีสติมากๆค่ะแล้วก็เรื่องสุขภาพของปีมะแม่เนี่ยต้องระวังมากๆด้วยแล้วก็ปีฉลูให้ระวังในเรื่องของวิบากกรรมเดิมๆที่เคยเจอ
อืม อืม
ใครที่เคยทำอะไรแล้วโดนเดิมๆเหมือนโดนคนใส่ร้ายก็จะโดนคนใส่ร้ายอีกเหมือนโดน
อืม
อืม
อุบัติเหตุก็จะเป็นอุบัติเหตุอีกอย่างเงี้ยแต่ปีจอหนักสุดนะ
อื ม อา
ปีจอต้องสงบปากสงบคำนะคะ
อืม อ
อ
แล้วก็ต้
ืม
า
องคิดก่อนที่จะพูด
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยจะนำพาในเรื่องของ การทะเลาะวิวาท
อืม
คดีความ
อื้อฮือ
มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะต้อง
ครับ
อืม
ระวังมากๆเลยอันนี้เนาะสำหรับใครนอกเหนือจากนี้ดวงดีแล้วจงรักษามาตรฐานของความดีนี้ไว้
อืม ครับ
อืม
รักษาบารมีเหล่านี้ไว้แล้วนำพาแต่สิ่งดีๆกลับมา เริ่มต้นปีอย่าลืมนะคะไปกราบศาลหลักเมือง
ครับ
ใครอยู่จังหวัดไหนไปศาลหลักเมืองนั้น
อืม
อืม
ขอขมาขอถอนคำอธิษฐานก่อนเพราะบางทีตลอดปีที่ผ่านมาเราอาจจะอธิษฐานไปโดยจิตที่ไม่
ครับ
ดี
อื
อืม
จิตที่ไม่โอเค
ม
อืม
จิตที่มีความโลภจิตที่มีความอาฆาตแค้นอยู่มันเกิดขึ้นได้
อืม
ครับ
บทถอนคำอธิษฐานหาได้ที่ไหนพี่อิ๋ม เปิดในอินเทอร์เน็ตมีเลยค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็มีวัดวัดหนึ่งด้วยที่มีบทถอนอธิษฐาน6หน้าลองไป search หาดู
โอ้โฮ
ทุกที่แนะนำใช่ไปเถอะไปเพราะว่าในวันที่เราอะทำไปโดยจิตที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ย
6หน้าเลยเหรอ
อืม
กรรมมันหนามาก
อืม
แต่มันอาจจะยังไม่มาหาคุณวันนี้
อืม
ครับ
อืม
แต่เชื่ออิ่มเหอะวันหน้ามันมาแน่ๆ
อืม
มันไม่หนีหรอกมันไม่หายด้วย
เดี๋ยวนี้เวรกรรมมันตามเร็วนะ
ใช่ใช่แล้วก็อย่าลืมนะคะ
อืม
ค่ะ
ศาลหลักเมือง
อืม
แล้วก็สำหรับสายจีนอย่างพวกเราดวงเปลี่ยนแล้วต้องไปฝากดวงได้นะคะไทยสวยเอี๊ยะ
ครับ
อืม
วัดเล่งนายี่
ค่ะ
พุทธสถานจีเต็กลิม
ครับ
แล้วก็ที่น้องอิ่มเคยไปนะคะก็มีศาลเจ้านาจาซาไทจื้อ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆที่เลยที่มีไทยสวยเอี๊ยะก็ไปฝากดวงได้ค่ะไปปัด
อืม
อืม
สะเดาะเคราะห์ไปทำเถอะต้นปีเราจะได้รับแต่ความเฮงมาล้างร่างกายให้สะอาดล้างจิตใจให้สมบูรณ์
อืม
เวลาเราเดินไปรับสิ่งดีๆสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองค่ะ
อืม
อืม
เมื่อกี้มีคนทวงมาเพราะว่าปีแต่ละปีไล่ไปที่ชงเหลือปีมะโรงยังไม่ได้บอกว่าชงยังไง
จริงๆมะโรงเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าปีเขาก็เลยแบบมีความฮึกเหิมมะโรงเนี่ยจะดีมากๆด้วยแต่มะโรงเนี่ยก็จะต้องรับแรงกระแทกจากสิ่งที่ดีมากๆในชีวิตคนเราเนี่ยสมมุติว่ามันดีทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม อืม
มันต้องมีหนึ่งเรื่องที่ไม่โอเคเพราะฉะนั้นถ้ามันไปลงเรื่องใดเรื่องหนึ่งขอให้มะโรงเนี่ยตั้งรับให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ไหวเช่น
อื ม
เออ
งานดีเงินดีครอบครัวดีความรักดีสุขภาพไม่ดีเพราะฉะนั้นทำอะไรได้บ้าง1ดูแลตัวเองให้ดี
อืม อืม
2ทำประกัน
อืม
เพื่อที่เวลาถ้าเราเจ็บป่วยเราจะได้ไม่ต้องควักเงินก้อนใหญ่อย่างน้อยก็ยังมีประกันดูแลเราอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมค่ะ
ครับ
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X